วันนี้หัวต่อราชบุรีทีมนะครับ พานักขี่วิบากนะครับ เข้ามาเก็บเปาะ ผักป่านะครับ ของราชบุรีนะครับ เป็นครั้งที่สองหรือทริปที่สองนะครับ เป็นไงบอมได้เยอะไหม
เยอะครับ 10 โลแล้ว
โอ้โห 10 กว่าโลนะครับ นี่เป็นไง
ได้เยอะแล้วครับ
ได้เยอะแล้ว โหนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ บางท่านบอกอยากเห็นหน้าตาเปาะ จะให้ดูนะครับ นี่ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มานะครับรถเสียกันกลางทางนะครับ อันนี้เริ่มบานแล้วนะครับ ถ้ากำลังตูมๆนะครับจะสุดยอดยิ่งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมนะครับ ได้ดูของจริงเลยนะครับ ผัดเผ็ด อร่อยมากเลยนะครับ เปาะ ของราชบุรีนะครับ นี่นะครับ เล็กๆอย่างนี้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ประมาณ10 เซนนะครับ ปกติจะไม่ถึงนะครับ10 เซน นี่นะครับดูนะครับ เราไม่ได้มาบุกรุกป่านะครับ แก๊งหัวต่อราชบุรีทีมนะครับ เรามาหาเปาะกันนะครับ
หาเปาะครับ
นี่นะครับ
เปาะกินกันครับผม
นี่ครับ กับธรรมชาตินะครับ นี่ดูต้นนี้นะครับ
เปาะไปกินบ้านครับ
ปั๊บนี่นะครับ นี่นะครับ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะครับ วันนี้นะครับ
มาอย่างนี้มันบานกินกันนะ
ป่านไม่ดีเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าที่ขึ้นตุ่ม
โอ้ตูมอย่างนี้นะ
ที่เป็นกันกาเด่นนั่นก็ได้อยู่ นู่นน่ะ นี่นะครับ
นี่ครับงามๆเลยครับผม
นี่นะครับ นี่ของดีราชบุรีเลยนะครับ
เปาะงามๆครับผม
นี่สุดยอดเลยนะครับ ดู มากัน10 กว่าคนนะครับ อีก5 คนบอกลุงลงมาไม่ไหวนะครับ ขึ้นไปอยู่บนเขาแล้วบอกไม่ลงแล้วครับ เหลือแต่หนุ่มๆนะครับ เนี่ยสิงๆทั้งหมดเลยนะครับ กลุ่มหัวต่อราชบุรีนะสิงทุกคนเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้าไม่สิงขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับ ไม่มีแรงนะครับ อ๋อหนุ่มสุดอยู่ข้างบนนะครับ อันนั้นอายุเท่าไหร่ครับ10เท่าไหร่นะครับ18 80ต้นๆนะครับโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สุดยอดครับ มาอีกแล้วนะครับ นี่เห็นหนุ่มๆของจริงนะครับ ให้ดูกันเลย ต้นบ้านห้วยต้นห้างต้นนะครับต้นบ้านห้วยต้นห้างเนี่ยครับอายุ16นี่นะครับ คนหลังอายุไม่ถึง20นะครับ เข้ามารวมกลุ่มกับเราวันนี้ นี่ดู ท่านรองเลขานะครับ ดูนี่ เป็นไงครับสุดยอดบอม
ครับสุดยอด
ครับรองประธานนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับ วันนี้เรามีอาหารป่านะครับมื้อเย็นกินนะครับ นี่เป็นดงเลยนะครับ นี่นะครับ ให้ทุกท่านนะครับดูนะครับ บางคนไม่รู้นะครับ ว่าปอกคือแบบไหนนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นจากดินอย่างนี้นะครับ จะกินแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงแบบนี้นะครับ นี่ ประมาณ 10 เซนนะครับ
ในลูกลอยมีน้ำมัน
นี่นะครับ
แต่ยังไม่จ่ายตังค์นะ
เอาไปหั่นนะครับ แล้วก็ล้างน้ำเกลือนะครับ แช่น้ำเกลือสักพักนะครับ แล้วก็ผัดได้เลยนะครับ สุดยอดนะครับ วันนี้
แม่แจ๋ว